อ่ะชนแก้วเว้ย
นี่
<laughs>
คงมาเยือนแต่ตอนนี้สิ้นเดือน เอาให้รอดตายก่อน
นี่คือเดือนชนเดือนนะคะป๊อปปองกุลนะคะสวัสดีโจอี้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นความตื่นเต้นของออมนะคะที่ได้นั่งอยู่กับวัยรุ่น
โอ้โฮ
<laughs> การที่นั่งอยู่กับวัยรุ่นแล้วรู้สึกตื่นเต้นเหลือเกินจนมาถึงแล้วต้องบอกแนะนำตัวสวัสดีครับพี่ชื่อดีเจอ้อมนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมากครับ โอ้ผม ผมดูติดตามพี่อ้อมอยู่ครับ
นะครับ โอ้ไม่น่าทันรุ่นพี่นะครับน่าจะดูตามแม่แล้วนะครับผม
ครับ <laughs>
<laughs> แล้วโทตอนที่รู้ว่าโจอี้มาก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ย
ครับ
เขาจะมีเวลามาหรอวะเฮ้ยเพราะว่าเขาไปเล่นคอนเสิร์ตไปทั่วเลยพ่อเอ้ย
โอ้โฮ
ช่วงนี้เหนื่อยไหมครับ
ช่วงนี้ก็แบบเหนื่อยครับ แต่ว่าเหมือนพยายาม reboot ตัวเองอยู่เรื่อย ๆ ครับ
อืมนะคะเพราะโจอี้เนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตเท่าที่พี่อ้อมเห็นน่ะเฉพาะช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราไม่นับคอนเสิร์ตที่ไปรับงานแบบ
ครับ
ที่เล่นในแบบที่เที่ยวกันตรงไหนหรือตรงไหนนะเอาแบบรับเชิญกับพวกพี่ๆเขาก่อนพี่เห็นกับพี่ตูนปะ
ครับ โอ้โฮ พี่ บใช่
บอดี้
พี่ ๆ บอดี้สแลม
แล้ว
อ่า ตัน ไฟท์ตันครับแล้ว
แล้วก็มี
ก่อนหน้านี้นานมากแล้วครับ พี่เจฟ เคยไปแจมพี่เจฟด้วยครับ
ใช่ไหมครับ แจมกับพี่เจฟใช่ไหมแล้วแต่งตัวเปรี้ยวนะแต่งตัวเยอะนะเราอะ
ครับ ครับ อ่า อยากแบบพอเป็น ช่วงนั้นพอเป็นเพลงหน้า หน้าทองอะไร เราอยากแบบมีความเป็นทองอะไรในตัว
อ่ะฮะ
อะไรแบบนี้ครับ
แต่งเยอะพ่อพ่อเอ้ยนะคะแต่ว่าอยู่บนเวทีก็ดีดใช่น้อยอยู่นะ
ครับ
เวลาอยู่บนเวทีรู้สึกยังไงครับ
อยู่บนเวทีแล้วผมรู้สึกว่า เหมือนเวทีเป็น เป็นสนามหญ้าหน้าบ้านของตัวเอง อะไรแบบนี้ครับ
อืม
แบบเราอะอยากทำอะไรก็ทำ อยากเต้น อยากร้อง อยาก entertain ยังไงเราก็ทำไปตามที่ตัวเองแบบต้องการเลยครับ
มีความรู้สึกยังไงอะเวลาที่แบบว่าเฮ้ยเขาบอกว่าบอดี้อยากให้ไปร้องแบบอยากให้ไปร่วมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงจำความรู้สึกวันนั้นได้ปะ
จำได้ครับจำได้
เป็นยังไงครับ
คือ พอตั้งแต่ไปแจมเพลง featuring กับพี่ ๆ เขา แล้วก็ที่สุดแล้วครับ
ครับ
จนวันหนึ่งพี่ ๆ ป พี่ ๆ เขาประกาศ อ่า เป็นคอนเสิร์ตของพี่ ๆเขา
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วผมรู้สึกว่า แล้วพอมาชวนผมไปด้วยอะครับ โอ้โฮ มัน มันเหมือน มันเหมือนเราเอา เอาตัวเองตอนเด็กที่นั่งดูพี่ ๆ คอนเสิร์ตใน ในทีวีครับ
ค่ะ
ย้ายตัวเองมาอยู่บนเวทีกับพี่ ๆ เขา มันเหมือนแบบ
อืมอืม
มัน มันเหมือนความฝันที่ ที่มัน มันผ่านมาได้แค่แบบไม่นานอะครับ เราเหมือนจำว่า
อืม
เฮ้ย เราเพิ่งดูคอนเสิร์ต Like in Crime พี่ ๆ ไปแบบไม่นานมานี้ เรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ อะไรแบบนี้ครับ
อ่ะ
มันมีความรู้สึกแบบนั้น
นั่นคือความรู้สึกนั้นหลังจากที่เราร้องกับเขาแล้วได้รับการร้องนี่ก็ว่า
ใช่ครับ ครับ
ร้องในอัลบั้มกับเขานี่ก็ใหญ่แล้วนะ
ครับ
และยังได้ชวนไปเล่น
โอ้โฮ ที่สุด
แล้ววันที่ขึ้นไปเล่น
มันเหมือนมีพลังงานของพี่ๆเขาครับ
อ่าฮะ
ส่งมาให้เราผมมาตื่นเต้นมากเลยครับพี่อ้อมแบบก่อนขึ้นสั่นมือสั่นเหงื่อออกวันแรกครับมือสั่นแบบอู้ยังไงเนี่ยเราแบบมันมันใหญ่สำหรับผมมากครับเขาเขาคือแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
iconic ของเราอะครับ
อ่าฮะ
พอขึ้นไปปุ๊บผมร้องเพลงทางกลับบ้านเพลงแรกนะครับ
อ่าฮะ
ผมก็ขึ้นมาแบบโอ้ตื่นเต้นแต่พอมองไปเห็นพี่ตูนอยู่ตรงหน้า
อ่าฮะ
อุ่นใจแล้วเหมือนเรารู้สึกว่านี่คือแบบปรมาจารย์ที่เขาแบบเป็นเหมือนฮีโร่ของเราที่เขาแบบอยู่บนเวทีส่งพลังให้เราโดยที่เรารับรู้ได้ว่าพี่ๆเขาแบบส่งพลังให้เราครับ
อ่า อือหือ
ผมก็เลยแบบมันเลยผ่านไปได้ด้วยดีความตื่นเต้นเลยลดหายลงแล้วก็ที่เหลือคือแบบเป็นพลังงานล้วนๆเลยครับ
ก็คือใส่ความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่เพราะว่าเอางี้สมมติอ้อมไปอ้อมไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตจริงนะเอ่อร่างร่างไม่ให้แต่นั่งดูอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยอ้อมก็หาดูอะแล้วรู้สึกว่าเล่นได้กลัวอะไรเลยวะเขาไปสุดมากเขาไม่กลัวอะไรเลยอ่ะคือเวลาอ้อมดูอย่างเงี้ยรู้สึกโจอี้ไม่กลัวอะไรเลยโจอี้ไปไปสุดมากอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
มันมันมันรู้สึกดีอ่ะ
มันเหมือนเหมือนอย่างที่ว่าครับพี่อ้อมแบบพอพอขึ้นไปแล้วผมรู้สึกว่ามันต้องแบบงัดที่จากตัวตนผมเป็นคนขี้อายชีวิตประจำวันแบบคุยกับ
ขี้อายเหรอพ่อ
เมื่อเมื่อก่อนนะครับ
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนขี้อายเนาะ
<laughs> แบบเป็นคนแบบคือแบบคุยกับใครก็แบบไม่กล้าคุยอะไรแบบนี้แต่ว่าพอขึ้นไปบนเวทีแล้วแบบเรารู้สึกว่าเรางัดไอ้ตัวที่เป็นแบบร่างอีกร่างหนึ่งเราขึ้นมาแล้วแบบเราจะทำให้มันดีที่สุดอะไรแบบนี้
อ่าฮะ ร่างทองของเรามันก็เอาออกมาก่อนใช่ป่ะทุกวันนี้มันก็เป็นร่างแบบว่าร่างปกติใช่ไหมแต่พอจะทำงานอยู่ว่างั้นเราต้องงัดร่างทองของเราออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับปกติครับ ใช่ครับพี่อ้อมใช่ครับ
แล้วพอมันออกมาสำเร็จเป็นยังไงบ้างวันนั้น
โหผมกลับไปดูแล้วเราก็แบบเหมือนก็ภูมิใจพอใจในผลงานที่ตัวเองทำออกมาแล้วแบบก็ดูไปเรื่อยๆแบบก็ตามโซเชียลที่ที่ที่แบบแฟนๆลงอะไรเนี่ยโอ้เห็นแล้วแบบเออแบบคนแบบออกมาดีนะครับเนี่ยแบบอะไรเนี่ยก็โหต้องขอบคุณพี่ๆบอดี้สแลมเลยครับที่แบบส่งพลังให้แบบให้ผมแบบรู้สึกว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของพี่ๆไปแล้วอะครับ
อือหือ ค่ะ ค่ะ อ่า อือหือแล้วตอนที่เล่นกับเจฟ
โหอยากบอกว่าเนี่ยพี่เจฟช่วงนั้นน่าจะปีที่แล้วมั้งครับ
อ่าฮะ
พี่เจฟมาชวนแบบไปคอนเสิร์ตเออผมว่าไปไปครับไปเพราะว่าผมชอบ
<laughs> ชอบเจฟเนอะ
ชอบเขาอยู่แล้ว
อ่า
เขาคือแบบเป็นแบบ
เขาคือใช่
เหมือน เขาคือเดินมาเนี่ยผมเลือกใช่เลยคนเนี้ยแบบโหยังไงก็คือเทพเทพผมก็เลยเออไปไปแบบอยากจริงๆเราเราชอบเสียงของพี่เขาอยู่แล้วแล้วก็พอได้ไปแจมคอนเสิร์ตผมรับรับเลยแบบ
<laughs> ค่ะ แค่ไม่คิด
พอ ไม่คิดเลยครับแบบ
อืม
พอได้ไปเจอตัวจริงโอ้โหแบบ nice แล้วก็เป็นกันเอง
แล้วงัดร่างทองออกมาเหมือนกัน
ครับก็ร้องกัน
เราก็ต้องงัดตอนนั้นร้องเพลงอะไรครับ
หน้าหน้าทองกับเพลงสุดใจครับ
ตอนนั้นร้องแล้วความรู้สึกที่ได้ร้องกับคนที่อันนี้ก็มีดีไซน์การร้องเพลงที่เขาก็มีดีไซน์ในแบบของเขา
โห เขาคือพระเจ้าครับ
แล้วเราเป็นยังไงตอนที่ร้องกับเขาร่างทองของเราเป็นยังไง
ผมผมผมรู้สึกว่าพี่เจฟเนี่ยเป็นตัวแทนของแบบเป็นเทพอีกข้างบน <laughs> ผมตัวแทนอ่าชาวบ้านที่แบบว่าผมที่แบบไปรู้จักกับเทพอะไรแบบนี้ครับ
<laughs>
<laughs> นึกออกป่ะพี่
เรา connect กับเทพได้อะเหรอ
ได้คนนี้ผมเป็นคนที่สื่อสารกับเทพพระเจ้าได้เพราะ แต่ก็พอ ๆ กัน พอไปอยู่ด้วยกัน เออ ไปกันได้ว่ะอะไร
สื่อสารด้วยเพลงสื่อสารด้วยอารมณ์เพราะเราก็มีสไตล์มี
ใช่ครับใช่ครับ
character ของเราถูกไหมคะ
ครับใช่ครับครับ
ที่อ้อมถามอะค่ะคุณผู้ฟังไม่ใช่อะไรหรอกเพราะบางทีเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าในวันหนึ่งคือเส้นทางที่เติบโตของโจอี้อะมาจากการที่คนเริ่มรู้จักกับการประกวด The Voice ถูกไหมคะแล้วพี่ป๊อปปะหันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ คนเดียวเลยครับ
พี่ป๊อปปะหันน่ะอันนั้นตัวแทนหมู่บ้านเหมือนกันที่ connect กับเราได้เหมือนกัน
ครับ
connect กับร่างทองของเราอยู่กี่ปีมาแล้ว
ครับ โอ้โฮ ห้า ปีมั้งครับพี่อ้อม ห้าปีเกือบ
ห้าปี
ห้า ปีแล้ว
ก้าวของเราที่มาจากวันนั้น The Voice ที่พี่ป๊อปหันมา
ครับ
จนวันนี้ที่แบบขึ้นเวทีกับพี่ๆแบบที่อ้อมไม่ได้เอ่ยอีกหลายคนนะคะที่เราแบบเราเราเราถ้าเราเอ่ยเนี่ยเราต้องจัดรายการยันหกโมงเย็นนะคะ
โอ้โฮลายเยอะครับ ใช่ครับ <chuckles>
ช่วยช่วยเข้าใจทางเราด้วยนะคะความรู้สึกที่เราได้มาเป็นยังไงตลอดเวลาห้าปีที่เราร้องเพลงมา
ครับ มันเหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่อ้อม แบบมัน มันผ่านมาแต่ละปี แต่ละปีเราเหมือนได้อัปเกรดตัวเองไปเรื่อย ๆ ครับ แม้กระทั่ง
อืม
อ่า การสื่อสารในการร้องเพลง แม้กระทั่ง
ค่ะ
อ่า การออกรายการนู่นนี่นั่น แม้กระทั่งรูปร่างของตัวเอง มันเหมือนเราอัปเกรดไปเรื่อย
อืม
จน จนแบบความ สร้างความแบบเหมือนเคยชินของตัวเอง ม ใน ในแต่ละ แต่ละ พาร์ต ของปีปีนั้นน่ะครับ
อืมค่ะ
มันเหมือนมันเปลี่ยนไป แบบของผมน่าจะ สมมุติถ้า ส ห้า ปีนะครับพี่อ้อม สาม ปีนี่จะแบบเหมือนเส้นตรงอยู่
อ่าฮะ
แต่ สอง ปีหลังเหมือนฟึบ ๆ ไปเลยอะครับ
อ่า
ผมรู้สึกแบบนั้น แล้วแบบมัน ข ก้าวกระโดดแบบมาก ๆ สำหรับผม
แต่แต่นั่นแปลว่าเราต้องก้าวอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คำว่าก้าวกระโดดไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆนั่งยิ้มยิ้มแล้วมันจะกระโดดได้ไอ้ไอ้ที่มันนิ่งๆอ่ะเราต้องทำมาตลอดถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่อ้อม ใช่ ใช่ครับทำตลอด ทำตล
ทำไม่ได้หยุดโจอี้ทำไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลยครับ ไม่หยุดเลย ผม ผมอยู่กับพี่ป๊อป พี่ป๊อปพาทำนู่นทำนี่ตลอด แกทำรายการ แกพาไป ไปไลฟ์ช่วย การกุศลก็ยังไปไปไหนก็ไปกับพี่ป๊อป
ตอนนั้น อ่า
พี่โอ๊ต อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปออกตลอด แม้กระทั่งไปเล่นคอนเสิร์ตของพี่ป๊อป
ค่ะ
ผมก็ได้ไปเล่นเป็น backup ให้พี่ พี่ป๊อปแล้วก็แกก็วางโชว์ให้ผมด้วยแบบเพื่อแบบเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยครับ
ค่ะ อืม อืมอืม
มันเหมือนแบบทำมา ทำมาตลอดเลยครับพี่อ้อม
คือการทำไม่ได้แปลว่าผลมันจะออกทันทีนะคะคุณผู้ฟังเวลาเราฟังอย่างนี้เราจะรู้สึกได้ว่ามันน่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังคงทำอยู่และยังไม่เห็นผลมันไม่ได้แปลว่าทำปุ๊บผลมันจะออก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ แน่นอนครับ
อย่างโจอี้กว่าผลจะออกมันยังสะสมมาให้กำลังใจกับคนหน่อยได้ไหมครับที่เขาทำอยู่แล้วเขาอาจจะรอผล
โอ้โฮ ครับ โอ้โฮ ผม ของผมถ้าเอาแบบเคสของผมก็จะเป็นแบบว่า พี่ป๊อปจะเคยบอกเสมอว่าแบบว่า แบบทำ เราทำสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไร ทำ เราก็ทำไป ทำในสิ่งที่เราแบบชอบ ผมเหมือนกันนะครับ แต่ละวันของผม ความฝันของผมที่อยากเป็นแบบศิลปินอะ ผมก็ทำใน ในสิ่งเนี้ย ในอาชีพเนี้ยตั้งแต่
อืม
ห้า ปีเนี่ย ผมทำมา ทำแบบ ทำมาโดยที่ผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จหรืออะไร แต่ผมทำด้วย ด้วยจิตใจที่แบบว่า ผมชอบสิ่งเนี้ยแหละคือสิ่งที่ผมก่อนตายผมจะได้ทำอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่พอ พอวันหนึ่งเราเหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พอมันมันมันออกดอกออกผลมันก็จะส่งผลมาเป็นแบบเป็นผลให้เราได้เก็บเกี่ยวครับพี่อ้อม
อืมและนี่คือการที่อยู่ในช่วงของการที่เก็บเกี่ยวแล้วนะอ้อมว่าเก็บมาพักหนึ่งแล้วอ้อมว่าการที่เราแบบมีพี่ๆมีเพื่อนๆ
ใช่ครับ โหสุดยอด
ชวนไปทำงานอันนั้นก็เป็นการเก็บเกี่ยวแต่เก็บอย่างหนักตอนนี้คือกำลังจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองเมื่อเช้าขายบัตร
ครับขายบัตรแล้วครับ
นี่นี่ก็ตามอยู่ขายบัตรอยู่เมื่อเช้าขายบัตรไปนะคะเป็นยังไงบ้างครับกับการที่จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่แบบเป็นคอนเสิร์ตอะเคยคิดไหมจาก
ครับ ครับพี่อ้อม
The Voice แล้ววันนี้จะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง
ไม่คิดเลยครับผม
ชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไรนะ
ออนซอนเดย์ครับ
และตั้งชื่อคอนเสิร์ตแบบไม่แคร์โลกด้วยเนาะออนซอนเนาะแปลว่า
ครับ แปลว่าความประทับประทับใจครับ
อืมประทับใจกับอะไร
ประทับใจกับในรูปแบบของประทับใจในผมรู้สึกว่า ออนซอนเดย์เนี่ยมันมีความเป็นของทุกคนนะครับ
อืม
สมมติทุกคนเดินเข้าไปใน ออนซอนเดย์แล้วมันไม่ใช่แค่ทุกคนจะดูดูผมแล้วทุกคนจะประทับใจผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้ไปเจอเพื่อนๆที่เราแบบบางทีเราไปเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้เจอกันแล้วแบบเราไปเหมือนเป็นความสุขด้วยกันแล้วมันจะประทับใจร่วมกันแล้วก็หันหน้าแบบไปยิ้มกับเพื่อนเฮ้ยสวัสดีนะโหประทับใจมากเลยแบบอะไรแบบนี้ครับเหมือนไปสร้างความประทับใจด้วยกันเป็นกลุ่มก้อน
คือคนเดียวเข้าไปได้
ใช่ครับ
ไปแล้วก็ม่วนอย่างเงี้ยเหรอไปแล้วมันจะสนุกอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย ครับใช่ครับ
คิดว่านะคะถ้าคิดว่ามีจำกัดวัยไหมคนที่จะไปดูโจอี้
โห ไม่เลยครับพี่ออมแฟนๆผมนี่ตั้งแต่แบบเจ็ดสิบแปดสิบปีจนถึงแบบเด็กอนุบาลจริงๆนะครับ
เอาว่าคุณผู้ฟังอ้อมไปได้ใครก็ไปได้แล้ว
จริงครับ
<laughs> อ้อมไปได้ใครก็ไปได้เอาจริง
<laughs>
คือถ้าอ้อมไปได้ใครก็ไปได้เพราะว่าอ้อมอยู่วัยเหลื่อมล้ำอยู่แบบถึงว่าเหลื่อมที่แบบเหลื่อมจะไปทางสุดนั้นก็ไปจะสุดนี้ก็ได้
โอ้ได้ได้ทุกเพศทุกวัยครับทุกวัยครับทุก
นะไปไปได้หมดถูกไหม คือถ้ารู้สึกว่ายืนไม่ไหว
โห
เรามีโซนบัตรนั่ง
ถ้าใช่ครับยืนไม่ไหวมีโซนนั่งหรือใครที่ไปโซนยืนผมก็มีใครปวดขาไหมครับ
อ่ะ
อ่าถ้าปวดขาก็อ่ะทุกคนนั่งลงครับนั่งลงพักก่อน
พี่ปวด อ๋อบัตรยืนก็ให้นั่งได้
ใช่ใช่ครับ
อ้าวอย่างนั้นโอเคผู้ฟังอย่างนี้ไปได้ถ้ามันยืนยืนอยู่แล้วเมื่อยอ่ะก็ยกมือแล้วก็บอกเฮ้ยเฮ้ยพี่เมื่อย
พี่ไม่ไหวละ
เออ
อันพี่เดี๋ยวผมจัดการให้อ่ะทุกคนที่บัตรยืนอยู่นะครับเชิญนั่งลงครับพักสักห้านาที
อะครับ โอ้ทางเราก็นั่งลงเคารพกันไปนะเออถ้ามันทำได้แบบนี้เราก็รู้สึกว่าการดูคอนเสิร์ตดูมีหวังขึ้น
ใช่ แน่นอนครับแน่นอน
วันที่เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสามพฤศจิกาครับทันเดอร์โดมเมืองทองธานี
ยี่สิบสามอุ้ยอากาศกำลังสบาย
ครับ
เราข้างนอกออกมาก็เย็นๆเข้าไปข้างในก็เย็นเย็นแอร์
ครับ โอ้เย็นแอร์ครับ
เนื้อออกมาไม่หนาวนะก็จะไม่ร้อนมากก็จะจะดีเล่นคอนเสิร์ตกันแบบนี้ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนะบัตรมันเหลือแล้วเท่าไหร่ละ
ครับ ตอนนี้บัตรนั่งน่าจะหมดแล้วครับ
บัตรอ้าวหมดหวังอ๋อไม่เป็นไรเมื่อกี้เขาพูดว่าบัตรยืนเขาให้นั่งได้คุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
ถ้าบัตรยืนเขาให้นั่งได้เราซื้อบัตรยืนได้แล้วเราก็ไปนั่งเอานะคะเพราะว่าเจ้าของคอนเสิร์ตบอกอย่างนี้บัตรยืนนั่งได้อ่ะ
<laughs> นั่ง นั่งปูเสื่อเหมือนดูหมอลำซิ่งเหมือนผมสมัยก่อนผมเอาเสื่อไปอันพื้นหนึ่ง
อ่ะ
เวลาไปดูหมอลำนั่งทีตียืนเต้นอยู่โอ้เหนื่อยนั่งพักก่อนนี้ก็ยังได้ครับ
อ่ะถ้าทำอย่างนี้ได้ทางเราไม่ติดไม่มีปัญหาในเมื่อมีเงื่อนไขว่ายืนอยู่แล้วนั่งได้ไม่ติด
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้พกพินมาถ้าถามว่าเพลงไหนที่เป็นเพลงแบบที่เราเล่นแล้วคนที่พร้อมโดดนะ
โห ต้องเป็นสัญญาเดือนหกครับ Rocket Festival ครับ
Rocket Festival นะคะเป็นเพลงของเขาในตอนวันนู้นนะ
ครับ
ถ้าจะเล่นให้พี่อ้อมฟังกับคุณผู้ฟังฟังตอนนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ เป็นแบบ simple intro
ได้ครับผม
อันนี้พอได้ยินไหมฮะ
ได้ยินอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ยังไงล่ะข้างนอกอึ้งกันไปเลย เจอเสียงพิณเข้าไปตั้งแต่บ่ายเลยกันล่ะกรี๊ดกราดนะคะมันมันดูมีความสุข
<laughs> ครับ
sound ของพิณมันทำให้เรารู้สึกสนุก
ครับ
มันมีเสน่ห์
แน่นอนครับ
sound พิณมันมีเสน่ห์โจอี้เลือกเลือกเล่นพิณแต่อายุเท่าไหร่
จริงๆผมผมเริ่มหัดพิณตอนมหนึ่งครับพี่อ้อมมหนึ่งแล้วก็พอหัดเสร็จมหนึ่งปุ๊บหัดเพื่อจะไปเข้าวงโปงลางหัดเสร็จเรียบร้อยเพลงในเพลงเล่นเสร็จปุ๊บอ่าผมมาสมัครเอ่อเข้าวงโปงลางครับอ๋อยังขาดตำแหน่งตีฉาบอยู่ครับ
อืม อ่า
ผมก็ <laughs> ไปตีฉาบได้สักพักหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมันมันเรา แล้วก็เอ๊ะเฮ้ยมันมาผิดเรามาผิดวาระหรือเปล่า
โดนสะกดจิตอะไรไปวะ
ก็จิต ผมก็เลยแบบเอองั้นอ่ะหยุดพักไปก่อน
เออ
ก็ตั้งแต่มหนึ่งก็เลยไม่ได้จับพิณเลยก็ไปฝึกกีตาร์ครับ
อ่า ค่ะ
กีตาร์โปร่งก็ตอนจนถึงมมสามก็เริ่มเริ่มฝึกกีตาร์โปร่งก็เล่นแต่กีตาร์โปร่งมา
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
จนกลับมาเล่นพิณตอนเรียนมหาลัยครับ
อ่าฮะ
ผมก็เรียนมหาลัยนี่ก็เอากีตาร์เอกกีตาร์คลาสสิกครับ
อ๋อ
ไปเป็นเอกกีตาร์คลาสสิกก่อนเทอมแรก ไปก็คิดว่าเราจะกำคอร์ดดีดเหมือนเหมือนเหมือนเราฝึกตอนเด็กๆครับ
อ่า
แต่ไม่ใช่เลยครับกีตาร์คลาสสิกมีอ่านโน้ตมีแบบเล่นเป็นแบบ fingerstyle แบบเลยเอาเอาละเด้อที่นี่มัน
อ่า
ว้าว เฮ้ยมันมันเอาผิดพลาดผิดพลาดอีกแล้วผิดพลาดอีกแล้ว ยังยังดีที่แบบ
ไหวตัวทันนะ
มหาลัยไว้ตัวทันอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเทอมสองเราได้เราผมก็ คุมคุมงมซาๆจนจบเอกกีตาร์คลาสสิกเทอมแรก
อาวะ
เลยมีเอกพื้นบ้านเป็นเอกพิณ
อ่า
มีมีเอกพิณเอกแคนเอกเอกอะไรหลายๆอย่างอะแต่ผมเลือกเอกพิณ
อ่า
ก็เลยไปเรียนเอกพิณโอ้พอดีเลยเราเคยเลยเคยหัดตอนมหนึ่ง
อ่า อ่า
ด้วยแต่ว่าด้วย skill ที่เราอาจจะเล่นกีตาร์ด้วยมันทำให้เรากลับมาฟื้นฟูพิณได้ได้สบายครับ
อ๋อมันเลยเร็วเพราะเพราะเพราะว่ามันใช้ skill ของแบบนิ้วตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดให้เล่นตอนเนี้ยอ่ะเมื่อกี้เป็นเพลงที่โดดมันนะ
ครับ
แล้วอีกเพลงหนึ่งสมมติว่าเพลงสองร้อยล้านวิวเพลงแรกอะ ร้องด้วยได้ไหม
เพลง ก็มันคิด ก็ก็ จะเป็นแบบ คิดฮอดทุกมื้อบ่ลืมคำสัญญา สิอวยหาคืนเจ้าอีกบ่โดน ยังห่วงหาคือเก่าเฝ้าอดทน คิดฮอดหลาย
อืมนี่คือตอนนั้นที่ได้สองร้อย
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ ไม่ใช่สองร้อยเล่นๆนะครับสองร้อยกว่าด้วยนะคะ
โหเหมือน มันเหมือนแบบไม่คาดฝันเหมือนกันครับพี่อ้อมคือผม
อือฮึ
ผมคุยกับพี่แบงค์ที่ที่เป็น
อือฮึ
ที่ผมไปอยู่กับพี่เขาครับ ที่บ้านพี่เขาผมอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุยกับพี่แบงค์คนที่ทำเพลงนี้ด้วยกัน พี่แบงค์บอกว่า
อือฮึ
ผมคุยว่าพี่แบงค์ผมอะอยากมีเพลงสักเพลงหนึ่งเป็นเพลงแบบ ความคิดถึง
อืม
แทนตัวผมด้วย ผมอะคิดถึงบ้าน
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าอยากมีเพลงให้กับคนที่เป็นเหมือนผมอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ผมหวังแค่แบบถึงล้านวิวครับ จุดแรกที่แบบแค่ล้านวิวอะ
ค่ะ
โห ตั้งล้านคนเลยนะที่ได้ยินเพลงนี้ด้วยกันอะ
ค่ะ
จนมันผ่านไปเป็นล้านห้า ล้านห้าแสนประมาณสี่เดือน มันค้างอยู่ตรงนี้สี่เดือน
ค่ะ
แล้วมันก็มีช่วงที่ผมแบบ พี่ป๊อปก็พาผมไปออกรายการ พี่โอ๊ตรายการโคตรคูลครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบผมร้องเพลงนี้แล้วพี่ลุลาแกร้องไห้อะไรแบบนี้ครับ
อืม
ก็มันก็เลยเป็นไวรัลใน ใน ในโซเชียลครับ กลายเป็นว่าอยู่ดีคนก็ใช้แผ่นเสียงนี้จุดติดจุดติดติดติด
ค่ะ อืม
ขึ้นเป็นวันละสามล้าน วันละสี่ล้าน จนผ่านไปแป๊บเดียวเป็นร้อยล้าน เป็นสองร้อยล้าน
อืม
โหแบบมัน
อืม
มัน มันเกิน เกินที่ผมคาดไว้จริงๆครับ
มันก็คงไปเอาว่ามันส่วนหนึ่งมันคือความคิดถึงแล้วเวลาที่เราพูดถึงมันอย่างซื่อๆเนาะ
ครับ ครับ
บางทีคนเรามันก็มีสิ่งเนี้ยที่เราคิดถึงอยู่เพราะว่ามันมีคนตั้งเยอะที่ไม่ได้อยู่บ้าน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราอยากได้บ้านที่บ้านแต่บางทีมันทำไม่ได้มันได้แต่คิดถึงป่ะ
ใช่ครับ
นะคะมันมันเป็นเรื่องเอาว่าเป็นการสื่อสารที่ที่จริงใจด้วยนะคะก็นอกจากเพลงนี้แล้วยังมีอย่างณหน้าทองก็เป็นอีกเพลงอีกเพลงหนึ่งเพลงนั้นคาดหวังไว้มากไหมครับตอนแรกที่ทำ
หน้าหน้าทองครับหน้าหน้าทองอีกเพลง หน้าหน้าทองนี้ผม ผมก็ด้วยความ ผมก็ไม่ ไม่ได้คาดหวังจนมันดังขนาดนี้ครับ
อือหือ
แต่แบบมี แต่แบบพี่แบงค์แกแบบเหมือนให้ใครฟังอะไรเนี่ย คนก็บอกว่าโอ้โหดังแน่เพลงนี้
ค่ะ อ่าฮะ
ผมก็แบบโอ้ไม่อยากคาดหวัง แต่ว่าผมก็คาดว่าสมมติถ้าดังจริงๆ สิบล้าน สิบล้านวิวอะไรแบบเนี้ย
จากหนึ่งล้านมาขอสิบล้านนะ
ครับ สิบล้านวิว
อ่า
ผมขอแค่มีงานเล่นคอนเสิร์ต เล่นดนตรีแค่นั้นก็พอแบบ
อืม อืม
แค่เดือนละ สาม สี่ ห้า งานอะไรแบบนี้แบบเพื่อ เพื่อให้ตัวเองมีได้เล่นดนตรีได้เล่นคอนเสิร์ต
ค่ะ
entertain คนดู
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ
อือหือ
มันเกินคาด เขาเรียกว่าเพลงหน้าหน้าทองมันแบบเปลี่ยนชีวิตผมแบบโดยสิ้นเชิงเปลี่ยน
ก็คือไอ้กราฟที่มันนิ่งๆมาสามปีมันคือจุดเนี้ยมันมันมาขยี้แล้ว
ใช่ จุดนี้ครับ ใช่ครับ
อืมแต่มันมาจากประสบการณ์ทั้งหมด
ครับ
แล้วพอเปลี่ยนวันนี้จากที่หวังเดือนละสามสี่ห้างานตอนนี้เดือนละกี่งานครับ
โหเดือนนี้เดือนละแบบสิบหกงาน
สิบหกงานนี่คือถัวถัวนะคะประมาณนะคะ
ครับ ประมาณ
ยังไม่นับที่จะต้องเตรียมตัวที่จะเล่นคอนเสิร์ต ยี่สิบสามพฤศจิกายนนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ โอ้ตอนนี้ผมยกเลิกเดือนตุลากับพฤศจิพฤศจิกาไปแล้วครับไม่รับงานคอนเสิร์ต
ถามจริง
แล้วก็เพื่อจะซ้อมรันยาวเพื่อจะซ้อมคอนเสิร์ตใหญ่ตัวเอง
อ่าในเมื่อเขาจริงจังที่จะทิ้งคอนเสิร์ตอื่นเพื่อซ้อม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะคุณผู้ฟังสิ่งที่เราพึงทำคือซื้อบัตรซ้อมนั่งย่อยืนย่อนั่งยืนหายใจฝึกไว้เพราะเราสก็จำไม่ได้นะคะเพราะเราต้องไปร้องกับเขาร้องแล้วถ้าไม่ไหวยกมือแขนเราต้องตึงให้เขาได้เห็นว่าขอเวลาย่อได้แล้ว
ครับ ครับสกอตจัมป์ เขาเขาพักหน่อยโจอี้นี่
อ่าได้เราต้องมีสัญญาณกันแบบนี้นะคะขอให้เตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับและยี่สิบสามจะขอติดไปดูด้วยนะครับ
ครับ โอ้ครับ ครับพี่อ้อมครับ โอ้ขอบคุณครับพี่อ้อมเจอกันครับพี่ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอติดไปดูด้วยนะคะแล้วเราเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะขอบคุณน้องโจอี้นะคะที่แวะมา
ขอบคุณครับพี่อ้อมขอบคุณครับขอบคุณครับ
พูดคุยกับพวกเรานะคะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่มีบัตรนะคะก็ไปตามหาซื้อกันได้นะคะมีบัตรยืนซึ่งคุณไม่ต้องห่วงคุณสามารถนั่งได้เขายืนยันค่ะ
<chuckles>
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ
EFM เก้า